ผู้กอง
24 สิงหาครับ
24 สิงหาคมนะครับปลดล็อกพืชกระท่อมจากยาเสพติดให้โทษประเภท 5 นะครับ ก็คือ เคี้ยวใบกระท่อมผิดไหมไม่ผิดกฎหมายนะครับคือ เราเอาเรื่องของ การกินก่อนนะครับเคี้ยวใบกระท่อมไม่ผิดกฎหมาย
ปลูกต้ม ผลิต
ต้มน้ำกระท่อมผิดกฎหมายไหมไม่ผิดกฎหมายนะครับต้มดื่มไม่ผิดกฎหมายนะครับ
ต้องหลัง24 สิงหา
ขาย ใบขายน้ำกระท่อม
อันนั้นขายได้
ห้ามขายให้กับเด็กที่ต่ำกว่าอายุ18ปีนะครับ ใครมีโทษปรับ 30,000 นะ หมายถึงว่าขายได้ไหมผู้กองขายน้ำกระท่อมได้ไหม
ขายได้
ขายน้ำกระท่อมได้ขายใบกระท่อมได้แต่ห้ามขายให้เด็กต่ำกว่าอายุ18ปีอันนี้เข้าใจนะครับ ใครฝ่าฝืนนะครับโทษปรับไม่เกิน 30,000 บาทนะครับข้อต่อไปนะครับปลูกขายนำเข้าส่งออกเพื่อการอุตสาหกรรมทำได้ นะครับ ท่านจะปลูกเป็นสินค้าเกษตรนะครับหรือว่าท่านจะนำเข้าก็ได้นะครับ ต้องมีใบอนุญาตนะครับใบอนุญาตมีอายุ5ปีเพราะฉะนั้น ใครที่จะปลูก จะขายท่านต้องไปขอใบอนุญาตให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนคนที่นำเข้าหรือส่งออกใบอนุญาตมีอายุ1ปี ทำไม่ผิดกฎหมายนะครับ ปลูกขายนำเข้า หรือว่าส่งออกเพื่อการอุตสาหกรรมเขาบอกว่าเพื่อการอุตสาหกรรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ปลูกขายนำเข้าก็ได้นะครับทำขายก็ได้ ไม่ผิดกฎหมายนะครับแต่ทุกอย่างจะมีใบอนุญาตเพราะฉะนั้น ใครที่เตรียมทำ ธุรกิจนะครับเกี่ยวกับพืชกระท่อมเนี่ยก็ไปขอใบอนุญาตให้เรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับ นำน้ำกระท่อมกับผสมยาแก้ไอ อันนี้ผิดกฎหมายนะครับใช่ไหมผู้กองต้อง
4คูณ 100
อันนี้ผิดกฎหมายนะครับก็ โทษปรับไม่เกิน 50,000 บาทนะครับ นำน้ำต้มน้ำกระท่อมแล้วเอาไปผสมยาแก้ไอนะครับอันนี้ถือว่าผิดกฎหมายแต่ถ้าเกิดว่าต้มน้ำกระท่อมเฉยๆเนี่ยอันนี้ไม่ผิดกฎหมายนะครับก็กินได้นะครับ นำน้ำกระท่อมทำ4 คูณ 100นะครับผู้กองครับส่วนผสม4 คูณ 100มีอะไรบ้างนะ
ยาแก้ไอน้ำโค้ก
ครับ
น้ำต้มกระท่อม
ผู้กองเอง
ผมก็บ่เคยกิน
อันนี้พนักงานสอบสวนผู้ใหญ่นะครับ นะครับ นำน้ำกระท่อมนะครับต้มน้ำกระท่อมผสมยาแก้ไอผสม M150 ผสมน้ำโค้กนะครับ เขาเรียกว่า4 คูณ 100นะครับอันนี้ผิดกฎหมายนะครับโทษปรับไม่เกิน 50,000 บาทนะครับ ทำไม่ได้นะครับ นำน้ำกระท่อมผสมน้ำบ๊วย ผสมน้ำหวานอันนี้ไม่ผิดกฎหมายนะครับเช่น ต้มน้ำกระท่อม